ค่ะ
บอกว่าคุณทักษิณเลื่อนกลับ
ฮะ
ประเทศไทยแล้วครับ
จริงเหรอ
ครับ
จริงเหรอ อ๋อ คุณ คุณ คุณโน้ต คุณโน้ตดูข่าวอยู่เหรอ ทักษิณเลื่อนกลับว่า อย่างนี้ก็เมื่อวานดิฉันคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ในรายการเคลียร์ชัดๆ คุณจตุพรก็บอกว่าแหล่งข่าวของเขา ซึ่งเขาบอกดิฉันหลังไมค์นะว่าแหล่งข่าวเขาคือใคร แต่ดิฉันไม่สามารถที่จะออกสื่อได้ ก็ยืนยันนะว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้กลับวันที่ สิบ สิงหาคม เมื่อวานดิฉันยังเอ๊ะจริงเหรอ พอวันนี้เนี่ย เออ คุณจตุพรก็ถูกอีกแล้วนะ ถูกอีกแล้วนะ เลื่อนกลับประเทศไทยเนี่ย ฮะ
คุณตาครับ
รู้สึก
คุณตาครับ
ค่ะ
ผมว่าทุกอย่างมัน
มัน
โยงใยกันไปหมดแหละ
อืมอืม
นะครับผมว่าการการเมืองระดับชาติขนาดนี้เนี่ย มันคงไม่ไม่ไม่ได้มีแค่ factor เดียว หรือมองแค่ได้มิติเดียว แล้วมาเป็นข้อสรุป เอ่อผมกำลังคิดต่อไปว่า กรณีของเพื่อไทยเนี่ย เขาจะมีมีเหตุผลอะไรที่จะออกมาอธิบาย ซึ่งซึ่งผมไม่คิดว่าการที่เขาตัดสินใจ ฉีกสัญญาตบัดสัตว์กับแปดพรรค เพื่อที่จะมาตั้งรัฐบาล เหตุผลเดียวเนี่ยไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นเรื่องเดียวนะครับ มันน่าจะมีเรื่องอื่นประกอบไปด้วย แต่จริงที่ที่เราผิดหวังก็ตรงที่ว่า จริงๆแล้วเขาบอกเขารอเขารอพรรคก้าวไกลถึงเที่ยงคืนวันที่หนึ่งนะครับ แล้วมันแล้วก็เลยเป็นการแถลงข่าวขึ้นมา แต่ว่าก้าวไกลก็ไม่ตอบ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเขาก็อ้างว่าการสื่อสารระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยมีปัญหามาโดยตลอด <coughs> ผมคิดอย่างนี้ครับ เรื่องการเมืองระดับชาติการตัดสินใจแบบเนี้ยเป็นเป็นความเป็นความตายของ <coughs> ของสถานะทางการเมืองแบบนี้นะครับ มันล้อเล่นไม่ได้ แล้วมันก็แล้วมันก็ใช้ใช้วิธีการตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เอ๊ะภรรยาก็ไม่มาคุยนะครับ สามีเอาไงตกลงสามีตัดสินใจประกาศหย่าให้กับประชาชนได้เห็น อันนี้มันเป็นวิธีการที่ไม่ ผมผมถือว่ามันมันมันเป็นหลักมันเป็นวิธีการหนึ่งในการแก้ไขปัญหาในการเมือง แต่มันไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาของประชาชน คือคุณดูถูกประชาชน แต่ว่าคุณยอมเอาเอาเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอยู่เหตุผลเหนือกว่าเหนือกว่าเหตุผลของประชาชน อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ ถ้าบอกว่าอ้างทำเพื่อชาติ <coughs> แล้วการทำเพื่อชาติในครั้งนี้เนี่ย แล้วแล้วคุณจะตอบประชาชนยังไงฮะ โดยเฉพาะประชาชนที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศที่เลือกมาเนี่ย คุณจะตอบเหตุผลให้กับประชาชนได้เข้าใจได้ยังไงเนี่ยอันนี้คือคือประเด็นที่ผมบอกว่าวันนี้ผมอยากจะขอลาป่วยอะครับ <laughs> ครับผม
ความจริงสามีไม่ได้ว่าเรียกเรียกเอ่อคุยกับภรรยาไม่รู้เรื่องนะพี่สามีเรียกกิ๊กสี่ห้าคนมากินมิ้นท์ช็อกออกสื่อก่อนแล้วพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ
นั่นแหละ อันนี้คือ <laughs> เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากไทยเองที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน ก็ออกมาให้ความเห็นที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับกับการตัดสินใจในการในในการประกาศแบบนี้ และที่ที่สำคัญก็คือเมื่อกี้ที่คุณปูได้พูดเราแซวกันเล่นๆว่าเออมีการชวนกิ๊กไปก่อนเนี่ย ก็เหมือนกับไอ้ภรรยาเนี่ยโดนโดนตบหน้าว่าอยู่ๆคุณก็ไปพูดแล้วก็ไปชวนแล้วชวนมาแถลงข่าวด้วย เอ่อคุณโนต คุณแจ็ค รีบลงครับ
ครับผม
ชวนมาแถลงข่าวด้วย มันมันหมายความว่ายังไงฮะ คือเมียยังไม่ได้หย่าเลยอ่ะคุณเอากิ๊กมาแถลงข่าวด้วยอ่ะ วันนี้ผมมีผมมีความคิดอีกความคิดหนึ่งนะไม่ทราบทุกใครทุกท่านเห็นด้วยหรือเปล่านะฮะ
คือ
ผมอยากชวนท่านผมอยากชวนท่านวันนอร์ยุบสภาวันเนี้ย
เอ่อ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ท่านวันนอร์มีอำนาจครับ
ท่านน่ะ ท่านวันนอร์ไม่มีอำนาจยุบสภาต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการนะ จะมีอำนาจยุบสภาไหมคะ
มีไหมฮะต้องถามพี่อำลงฮะ
เอไม่ไม่ทราบสิครับ
เออ ไม่ทราบแต่แต่
แต่ว่า
แต่เดี๋ยวค่ะ ค่ะเชิญพี่ล้อค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนแต่ผมเนี่ยงงว่าคุณ คุณใหญ่เนี่ย ได้สัมผัสแวดวงการเมืองมามากกว่าผม ทำไมยังเข้าใจอะไรผิดๆอยู่ ทำไมอย่าอย่าเอามาทำไมยังพูดว่านักการเมืองไม่เห็นหัวประชาชน ซึ่งคุณใหญ่น่าจะรู้ตั้งนานแล้วนะครับ ผมว่าในประเทศไทยเนี่ยคนที่เป็นห่วง หรือพูดภาษาชาวบ้านเห็นหัวประชาชนเนี่ยก็คือ พระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์ นะฮะยังทำอะไรเพื่อประชาชนให้เป็นที่ประจักษ์ แต่นักการเมืองผมไม่เคยเห็นว่า เขาจะมีความจริงใจ ทุ่มเทว่าไม่ได้อันนี้ประชาชนเดือดร้อนต้องทำเพื่อประชาชนเนี่ย ไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังให้ชื่นใจเลยนอกจากจะพูดเพื่อ หาเสียงเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นคุณใหญ่อย่าพูดอีกว่าอย่าบ่นอีกว่านักการเมืองไม่เห็น หัวประชาชน ก็เขาไม่เห็นมานานแล้วแล้วก็ยังจะไม่เห็นต่อไปอะครับ